เอาละครับท่านผู้ชมฮะ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ เรามารับชม Excavator นะครับ หรือว่ารถขุดไฮดรอลิกนะ บ้านเราก็เรียกรถแมคโครนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น CAT 6015B รถขุดขนาดใหญ่นะครับอยู่ในเมืองเนาะ ดูวันนี้พี่เขาจะตักอะไรนะ ที่เห็นอยู่นี่น่าจะเป็นแร่อะไรสักอย่างนะครับของต่างประเทศเขานะครับ วันนี้จะตักใส่10 ล้อหรือจะตักใส่รถอะไรเรามารับชมกัน โอ้นี่มาแล้วตักใส่6 ล้อครับ โอ้โห6 ล้อได้ใส่เยอะกว่า10 ล้ออีกนะครับ เป็น6 ล้อไม่ทราบรุ่นนะครับต้องไปหาข้อมูลดูนะ นี่มาดูว่าเขาจะตักกี่ตักนะครับ รอบที่แล้วเราพาชมตักใส่รถ10 ล้อไปแล้วนะครับ รอบนี้ มาดูว่าใส่6 ล้อจะใส่ได้กี่ตักนะ ตักที่2ผ่านไปนะครับ โอ้มุงกีเขาใหญ่เนาะ เครื่องนี่ น่าจะ500-600 แรงม้านะครับ จากคลิปที่แล้วเราก็บอกไปแล้วว่าน่าจะ500 กว่าแรงม้านะครับ ท่อไอเสีย2 ตัวนะครับมันน่าจะเป็นโบเทอร์โบ2 ตัว แยกเทอร์โบกันนะครับ ตักที่3ผ่านไปโอ้โห3 ตักนะ เรามาดูว่านี่ก็ผ่านไป1 นาทีเนาะ3 ตัก เพื่อนๆว่ามันได้กี่คิวนะครับ ก็ดูกันว่าเนาะตักที่4โอ้โหแบกเลยนะนี่ แบกเลยนะนี่ แบกได้นะครับในเหมืองเนาะไม่ได้อยู่ในบนถนน Caterpillar นะครับ ไม่แน่ใจว่าจากประเทศไหน อาจจะ ในโซนของยุโรปนะครับ หรือไม่ก็ โซนของรัสเซียหรือเปล่า ความเก่งเขานี่ไม่ใหญ่นะครับน่าจะเท่ากับ รถทั่วไป ท้ายเริ่มก็ ทางขึ้น ลายแคทนะครับในพวกนี้ caterpillar ผ่านไป ผมก็เดินตาม กินไม่ได้นะ เด็กแบบนี้ต้องเดินตาม ต้องไปเดินตาม เป็นกินนะ เดินตามกินนี่ ไม่เป็นไร การันตีครับ 100% จมแน่นอน ร้อยทั้งร้อยเลยนะ น้ำหนักตัวเขาน่าจะอยู่ที่เป็นร้อยตันนะ 100 ตัน ขนาดนี้นะ ปล่อยเสียง อันนี้น่าจะเป็นแร่อะไรสักอย่าง ว่าดิน ไม่แน่ใจ แต่ว่องไว น้ำมัน ดิน ที่เราใช้อยู่นี่ก็เครื่อง 600 แรงม้า น้ำมัน โอ้ นี่น้ำมัน ถัง แต่มันก็เยอะ ตัวใหญ่ๆ นะ มอเตอร์สปริง แต่ตัวนี้แน่นอน กี่เงาเลยไม่ได้เลื่อนตัว ไฮดรอลิกนี่ขันทีนี่น่าจะหลักหมื่นนะ ใหญ่ขนาดนี้ แสนได้ สายแตกหนึ่งทีนี่นะ ไม่รู้จะหาประแจไหนไปขันนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ผู้ชมครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ